สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
ตัวละครลับที่ไม่ค่อยจะลับเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีคนเดาถูกกันไว้มากมายนะฮะ
Hi
รอคนแพ้
รอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน
โอ้ยใจผม
ผมรถถือมา สวัสดีครับ
เห็นแค่เงาก็จำได้แล้ว
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน Hi everyone. Hi. My name is Boss นะครับ Boss B O S S like a boss.
เอ้ยไม่ใช่ ต่อไปก็คือเป็นตัว รับน้อง ดีใจพี่บอสเล่นด้วย
ผมอายุ ยี่สิบเอ็ด นะครับ I am twenty-one years old แก่แล้วเนาะ เทียบกับจำเมื่อกี้ก็แบบ
เสียงน่ารักมาก
Hi
เสียงอะไรดังเหลือเกิน
อันนี้อันนี้พูดได้เลยไหมครับ หรือว่ารอรออีกแป๊บนึง
เล่นเป็นใครคะ เล่นเป็นคีนไง
หมายถึงว่าแบบหมายถึงว่าจะรอหรือพูดไปเลย พูดไปเลยเนาะ
ยังนะ
สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ
ยังแบบ
ผมรับบทเป็นคีนนะครับ
ยังยังไม่ต้อง spoil นะ
ใช่ครับ ก็จะไปอยู่ในวงดนตรีของ
อะไรนะ
ตั้มนะครับ หรือว่าพี่แต่เต้นนั่นเองนะครับผม
เป็นนักดนตรีคนใหม่ในวง
I'm enter to ตั้ม band นะ I'm twenty-one years old.
โอ้ชอบ รอยยิ้ม
Thank you.
ว่าวเหนือให้ฟังหน่อยเร็ว
ว้า
อ่ะ
ว
ได้ครับ มีใครอยากฟังภาษาเหนือมั้งครับทุกคน
อู้เมืองอู้กับเมืองหน่อย
ผมเป็นคนเผื่อใครไม่รู้นะครับ ผมเป็นคนเป็นคนเหนือนะครับผม
เหนืออะไรเหนือมนุษย์
เหนือฟ้ายังมีฟ้า
เหนือมนุษย์ ไหนอู้กับเมืองนี้อู้กับเมืองอู้กับเมืองอ่ะแบบฝากฝากตัวแบบอู้กับเมืองหน่อยเออแนะนำตัวแบบ
ครับ อ่า สวัสดีครับผมชื่อบอสนะครับ
ผมยาวมากเลยนะครับ
ก็ อ่า
พอยาวแล้วเหมือนกับ
กหาจะเล่น เอ้ยกะ
ย้อนยุค
มันมัน
เรโทรใช่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่
อ่า โอเค สวัสดีครับ ผมชื่อบอสนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวตัวนะครับผม
ทรงแบบพ่อเธอสมัยยังหนุ่ม
ประมาณ
รับบทเป็นคีเนอร์ อย่าลืมพอนะ
อืมยาวมาก
Hi hi everyone. ทวีตนะครับ ก็จะ เป็น T P A N A T เหมือน ไอ จี นะครับ แต่ว่า T จะมีสามตัวตอนสุดท้ายนะทุกคน อ๋อมีญี่ปุ่นด้วยเหรอ นามาเอวะโบกุบอสเดสนะครับผม
โอ้โห แพ้และอีจำภาษาอังกฤษมีคำเดียว
จบแล้ว
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยโชว์ skill หน่อย
ได้ได้แค่นี้แหละครับได้แค่นามาเอโบกุบอสเดส Yes I am อ่า พี่ตั้ม new friend นะครับ
มาในวงในส่วนของอะไรครับ ในส่วนของ part ไหนครับ
ให้พูดเลย
อ๋อโอเคครับที่ผมจะไปอยู่ในวงของอ่าตั้มนะครับผมก็จะไปเป็นนักร้องนะครับผมทุกคน
ฝากติดตามด้วย
ฝากติดตามด้วยนะครับผมจะร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะครับ
คิดว่าเป็นคนร้องเพลงเพราะไหมฮะ
คิดว่าน่าจะพอแบบ ฟัง ฟังได้ครับแต่ว่าแบบไม่ได้พอแบบขนาดนั้นแต่ ต้องลองฟังนะของนี้นะ
ขอนิดนึงได้ไหมฮะ
เพลงอะไรครับทุกคนเฮ้ยทุกคนขอเพลงมาได้ปะเดี๋ยวผมร้องให้ฟัง
สักนิดนึงเป็นน้ำจิ้ม ของ ไม่ยอมไม่ยอมร้อง
จางจางจาง
ฉันเสียเงินส่งไปเรียนตั้งกี่คอร์สแล้วไม่ยอมร้อง
อยากฟังเพลงอะไรไหมครับผม
สู้เหมือน กันสู้เหมือนกัน
I can speak Japanese a little bit นะครับผม Yes พี่ตั้มเฟรนนะครับ
สบายแล้วงานแฟนมีตเอเชียทัวร์ มีล่ามแล้วไม่ต้องจ้างล่าม เสี่ยวเพลงรู้ยัง
รู้ยัง ของใครอะครับของ
ต้นธนสิทธิ์เนาะ
ผมลองไม่ได้
ขอเพลงฝนตกไหมค่ะ
ฝนตกไหม
ปุ๊บปั๊บเลย
วอนเกยตื้น
เราชอบมากพี่
เป็น
เพลงไม่ว่าอะไรค่ะ
เนี่ยหญิงจริงๆออกมาดูหญิงมันเยอะมัน
ผมโพสหน้ากล้องอ่ะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นนะ
แกต้องเป็นสายแบบ
พี่บอสเรียนไหน
เรียนอ่า
แกต้องสนใจแบบ
เรียนวิศวะมชนะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ปีไหนละ
เชียงใหม่ ปีสี่ครับ
จะจบแล้ว
ใช่ I'm study at
วันวันนั้นที่กล้องสองลูกอันแรกอะพี่
เชียงใหม่ University นะครับผม in เชียงใหม่
ผมอะไรที่แบบเป็นยิ้มแล้วค้างอะผมเอาให้แม่ดูแม่บอก
ขอเพลงหวัง
มึงไปวิ่งเลย
เพลงอะไรดีอะขอ
สองอาทิตย์อะเอาลงให้ได้
กลายเป็นแม่ซีเรียสกว่า
ใช่ แม่แบบ
แม่กลัวลูกไม่หล่อ
แม่แบบบอกแล้วว่า
<laughs> คิดถึงพี่บอลแล้วคิดถึงแม่ย่าด้วยได้ไหมครับ I'm twenty-one years old นะครับ อยู่ปีสี่ครับ
มาเร็ว รอฟังเพลงเนี่ย
นะเออทุกคน เพลงอะไรครับเพลงอะไร พิมพ์มาหน่อย อายุยี่สิบเอ็ดครับ Do you want to build a snowman
<laughs> เอลซ่าเร็ว
<laughs> มีคนพิมพ์มาด้วย
เรียนวิศวะภาคอะไร
เรียนเครื่องกลครับ Mechanical Engineering ครับ
ร้องเพลงวันเกยตื้นเหรอ
วันเกตื้นโอเคงั้นสรุปผมร้องวันเกตื้นนะ
อ่ะท่อนหนึ่ง
โอเค
อย่าบอกนะว่าประโยคนึง เอามาเอาเอาบทหนึ่งบทหนึ่งก็ได้บทหนึ่ง
One โอเค one two three มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตาย จงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บมาครับประมาณนี้ผมจำได้ แต่ว่าถ้าอยากฟังนะทุกคนก็ไปฟังในจีผมได้นะ
เอาแค่นี้ก่อนจะติดลิขสิทธิ์
ครับผม กึดเติงนะครับ
โอ้ว้า
กึดเติงทุกคนครับผม
Again, please, what is what's your role on L B C two?
อ่า In series my name is Keen uh, I be enter to uh enter in ตั้มแบนนะครับ
People มันคืออะไร อืมอ๋อ มีแค่อันเดียว
มันอ๋อนี่คือที่เขาขอ
No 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 แต่เราแค่เขาอย่าดมนะ
ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน อันนี้เป็นเรื่องแรกนะครับผม ใช่ This is my first series นะครับ in actor
อืมเอามีคน from คมโคลอมเบียด้วย คิดชื่อด้อมไว้เลยจ้า
คืออะไรครับพี่
ไม่รู้
สวัสดีครับ Hi everyone
ไงน่ารักจังเลยสุดๆนะพี่บอกรู้อ่ะ อีกรอบหนึ่งเล่นเป็นเพื่อนใครคะ
ครับวันเล่นเป็นคีนนะครับ จะเข้าไปเป็นอ่านักดนตรีในวงของตั้มนะครับผม ก็คือไปเป็นนักร้อง singer อ่า my name is Boss นะครับ Boss like a boat B O S S นะครับผม
ซีรีส์เริ่ม on air เมื่อไหร่คะ
นี่ต้องถาม boss like a boss ตัวจริงนะครับผม กล้องไลฟ์ยี่สิบสี่ นะครับผม
เปิดกล้องวันไหน
ต้องทำ ตอนนี้เปิดแล้วนะครับทุกคน นะ
จริงเหรอ <laughs> เลิกลากแล้ว
เวิร์กช็อปเป็นไงเวิร์กช็อปก็พี่ๆเก่งมากนะครับในซีซั่นหนึ่ง เก่งทุกคนเลยแบบ
Are you exciting for L B C two?
เก่ง Yes I am uh, so exciting.
เล่าวันเวิร์กช็อปหน่อย เธอไปเวิร์กช็อปหลังเพื่อนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมผมไปเวิร์กช็อปวันสุดท้าย
เพราะว่าอะไรเพิ่งสอบเสร็จใช่ไหม
ใช่แต่เพิ่งได้มากรุงเทพนะครับปกติก็อยู่เชียงใหม่ทุกคน
เขาเวิร์กช็อปไปสิบ week เธอมา week ที่เท่าไหร่
โห ไม่รู้เลยครับแต่ว่าแบบมาหลังๆเลยแล้วแบบทุกคนก็คือไปคือทุกคนเก่งมาก
ได้ข่าวว่าโดนบูลลี่ด้วยเหรอคะ ได้ข่าวว่าโดนบูลลี่เหรอคะ ฟ้องชาวเน็ตไหมคะ
ก็นิดนึงนะทุกคนโอเคครับ
โดนใครแกล้ง โดนแล้ว
โดนแกล้งมาแล้วนะครับผม
แต่บอกไม่ได้
ใช่ครับ อ๋อ
โอ้ยไม่ spoil เนี่ย
อืม
ใครดื้อสุด อ่ะ พูดได้เนี่ยใครดื้อสุด
โหผมว่าแบบพอๆกันทุกคนเลย <laughs> แต่ว่าอาจจะดื้อในแบบคนละ part กันนะครับ Are you nervous? Yes.
โดนรับน้องยัง
โดนโดนไปแล้วนะครับยังโดนอยู่อย่างต่อเนื่องนะทุกคน
ร้องไห้แล้วใช่ไหม
ร้องไห้ไปหนึ่งทีฮะ
โดนแกล้งเหรอใคร โอ้ถ้ารู้นี่ก็คือ
ยังบอกไม่ได้นะทุกคน
หัวโจกก็คือเป็นใครไปไม่ได้
ใช่ครับอยู่มหาลัยเดียวกับพี่เอิร์ธ
อยู่มหาลัยเดียวกับพี่เอิร์ธเลย
ใช่เชียงใหม่ University นะครับผม
เจอพี่เอิร์ธบ่อยไหมที่เชียงใหม่
เจอบ่อยมากครับ
เจอตาม เจอตามที่ไหน
ร้านหมูจุ่มร้านหมูจุ่มนะครับ ชาบูชาบู
อะ ยังวะ
น้องนี่มัน
Buenos dias please คือ
อ่านว่าอะไร Buenos Dias ยังบอกไม่ได้นะครับโดนใครแกล้งนะครับผม
<laughs> ไม่ ไม่พูดไม่พูด
เราจะไม่พูด
อืม
มาถือมา
อ่ะ
จะไม่เมื่อย
อ่ะหนู
เราวิ่งเก่งมาก เราหลายชั้นเกิน
Hi hi everyone.
ทำไมอยู่ดีก็มีกลิ่น
พี่อะไรจริงเราเริ่มเปิดกล่อง
อ่ะเป็นใบ้เหรอละครใบ้เหรอ
เออเออโอเคครับเอ่อตื่นเต้นมากครับทุกคน เพราะว่าแบบมันเป็นเรื่องแรกที่ผมเล่นด้วย ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
เขาไปนั่งคุยกันไปจะได้มี
เข้าเลยพี่
มาเลยให้มาเลย
เนี่ยเดี๋ยวอ่ะ
จะได้จอง
เดี๋ยวชวนคนมานั่งคุยด้วย
เดี๋ยวให้คุณจำมาด้วยนะครับผม
ก็คือในเรื่องก็คือจำบอส
อ่า
สวัสดีครับ
หรือเปล่า
ฮะ
จำบอสเปล่าในเรื่องอะจำบอสเปล่า
เอออันนี้ต้องรอดูนะทุกคน
ไม่ ต้องรอดูครับผม ต้องรอดูครับผม ขอเสื้อแหวกไปแล้วไม่ใช่ How do you describe อะไร yourself good boy or naughty boy อ่า <laughs> ข้ามไหมข้ามไปก่อน
Skip.
Skip.
Hi from India. Hi ครับ Are you to be a couple?
อ่า not sure
เออ
เออ not sure.
ไอ้ทุกคนเนี่ย แบบเอาจริงจำยี่สิบเก้าผมยี่สิบเอ็ดรู้สึกว่าแบบแก่มากนะทุกคน
กูเอาโสนะครับ เออของใครไม่รู้เลยไม่ใช่ของผม
จิ้นแล้วนะ อ่าเดี๋ยวต้องรอดูนะทุกคน เผื่อๆเราอาจจะแบบเป็นคู่กันนะ
อ๋อเฮ้ย ใช่หรือเปล่าเฮ้ยของพี่วงพี่ชื่ออะไรนะพี่ที่พี่จะ
วงนะครับ
วงที่มีที่ที่มีวงอะชื่อวงอะไรพี่ยังไม่รู้นะต้องต้องรอติดตามนะครับ
ต้องรอติดตามนะครับผม
ต้องขึ้นว่าตุลาสองพันสิบเก้าว่าไปวันไม่ใช่วันไม่ใช่
อืม
ลงเรือกันป่ะ
เรืออะไรก่อนเรืออะไรก่อน
Hi everyone. Is other in series อ๋อ
ของพี่ของพี่แสดงเป็นอะไรนะเพื่อนเพื่อน
แสดงเป็นเอ่อไปอยู่ในวงของตั้มนะครับ หรือว่าพีเตอร์นั่นเอง ส่วนนี้
เป็นเพื่อนของพี่แปมนะครับ จะได้เจอกันเปล่าวะพี่ในบทยังไม่แน่ใจนะ
ยังไม่รู้นะครับผม เผื่อๆแบบอาจจะแบบครอสมาเจอกันนะ
คอสหรือเปล่าเอ้ย
เออ ผมเล่นเป็นคีนนะครับอ่าชื่อจำชื่ออะไรครับในเรื่อง
ผมชื่อจ๊อบครับผม
อ่าจ็อบ
จ๊อบอืมชื่อแบบว่า ชื่อโหลมาก
แต่ชื่อชื่อเหมือนชื่อชื่อจริงๆนะจำกับจ็อบนะคล้ายๆนะ
คล้ายๆ ใช่
มา so handsome boy อ่า
ต้อง
thank you
Thank you <laughs> กราบกราบสวยๆครับผม
หลามงามๆหนึ่งทีครับ พี่จำน่ารักเกินไปอ่ะ
ใช่เปล่า โอ้โหพี่มีภาษาญี่ปุ่นด้วย
อืมอย่าลืมแล้ววะ แพทย์กับแพทย์อันนี้ต้องติดตามนะ
เฮ้ย
How can call your name guys I am boss นะครับ and
จัมครับผม
jump
Keen job or job keen
<laughs>
Still not sure yet.
เออ
อืม
Thank you <laughs> เนี่ย
สักเสื้อด้วย <laughs> Chemistry is overloaded
อ่า
เอ้ย
มีแต่คนจ็อบคีน
เออเจ้าคีน period ตายแล้วผู้จัดครับ มีคนชิป
ได้ค่ะจัดให้
เฮ้ยพี่ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
อ่า
เอาเบอร์ไหนดี
You are so like couple <laughs> maybe นะ
Maybe นะ maybe นะ เฮ้ย อย่าทำเป็นเล่นไปนะ
ดูเอ็ดสักดูเอ็ดสักเพลงสิเร็วลองสัก
นะ
อืม
ลองสักเพลง
ได้ทุกคนขอเพลงมานะ ผมลองกับจำเฮ้ยวันนั้นผมฟัง อ่าจำใน story ร้องเพลงนะร้องเพลงเพราะมากเลยนะ
อื้อหือขอบคุณครับขอบคุณครับพี่พี่
เล่นกีตาร์เลยทุกคน มีใครอยากฟังเพลงอะไรไหมครับผม
ขอกันมาได้นะครับ
อ่าเดี๋ยว featuring นะ
มีคนถามเมื่อกี้สองรอบแล้ว Are we naughty or we good? We good. We good.
Yeah yeah
For sure.
we are good boy นะ
We are, we are good boys.
เตรียมชื่อเจ้าคู่
โอ้โห ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาที่ Love by Chance สองก่อน บังเอิญรักสองก่อน
พี่ก้อง
<laughs> ตอนนี้ไปไปแฮชแท็กอื่นแล้วนะครับ
พี่ก้อง
มาพี่ผมช่วยถือให้
เรามาผ่อนจักรยาน
เพลงขอ
โอ้โห บอกให้มันออกไปเลยอะ
เพลงอะไรดีวะต้องร้องเพลงอะไรฮะจำ
นั่นดิพี่
มันร้องเพลงอะไรนะ
คราวที่แล้วร้องเพลง
ไม่ได้เลย
เอ่อ
ที่ที่เล่นเล่นเอ่อกีตาร์เลย
เล่นกีตาร์เพลงอะไรพี่จำไม่ได้
โดนแน่
อะไรพี่
คุยไว
คุย
คุยไว
เอ๊ะคราวที่แล้วผมร้องเพลงอะไรวะ
เออ
ผมลืม
แต่ดีดีเราฟัง
เดี๋ยวผมก่อนนึกกัน เพลงอะไรวะ เดี๋ยวอ๋อ ของ The Toy อะพี่
เพลงอะไร
เพราะมีเธอทุกวันก็โอน
อ๋อเปิด
อากาศหนาวท่ามกลางผู้คนมากมายเฮ้ย
เปิดเนื้อ เอ อเปิดเนื้อแป๊บถือนะแป๊บถือนะ
ได้พี่
โอ้นี่
ไอ้พวกเนี้ยไม่จำเป็นต้องการนะ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอันนี้
โอ้
โอ้
เอาเนี่ยอ่ะ ดูเนื้อใช่ละ
ใช่
โอเค
เฮ้ยเราเราเอาคาราเลยว่าโหเราถึงขั้นนี้ละ
อ่ะเร็ว
เริ่มนะครับ one two three
เปิดเพลงว่าพี่เราจะเอาเพลงได้ไหมจะได้แบบว่า
ๆแต่
เขาจะได้เอาไปแบบลงคลิปนิดนึง
เปิดแบบเพลงจริงๆเลยนะ
คาราได้พี่ YouTube ไหมหรือว่า
ได้ได้ได้
อืม
อ่าได้ยินปะ
เฮ้ย ใครเริ่มอ้าวจัดไป
เริ่มก่อนเลยครับจ
เฮ้ย อากาศหนาวหนาวท่ามกลางผู้คนมากมาย
ำอ่าเป็นไงฟังเสียงเป็นไงเอ
เฮ้ย โอ้
อ
โอ้
และยังไม่รู้ว่าพี่คิดได้วันไหนเมื่อไร
ทางใด ที่ต้องเดิน เดินต่อไปละ ไม่ว่าไกลเท่าไร ฉันแค่มีเธอ แค่ฉันมีเธอ ฉันไม่เคยกลัว ในวันเวลาที่อย่างนี้ ฉันขอเป็นแบบนี้ ที่ฉันมีเธอคิด มันก็โอดี ในวันอากาศไม่สดใส ฉันเดินไปกับเธอจะได้หรือเปล่าเพราะมีเพียงแค่เราก็โอ้ดีเออ
เออ
เฮ้ยเอาแค่นี้ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยว
ฮะ
ใครอยากฟังเพลงเต็มนะครับเรา
เรายังไม่มีนะครับ
ยังไม่มี <laughs> อาจจะมีนะครับผมเราติดตามนะฮะ
ไปฟังตามใน ไอ จี นะครับผม
ตอนในไอ จี ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวพี่บอสอาจจะมี cover ปล่อยกันใน ไอ จี นะครับติดตามไว้ก่อนเลย
อ่าขอบคุณมากครับ
T P A N A T นะครับผม
อ่าของจำครับของจำนะครับ
ติดตามกันได้ ของผม พิสิทธิ์พล underscore J นะครับผม
P I S I ป่ะ T P O N
S I T P O N
underscore นะครับผม
J ครับ
A ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
โมเมนต์โมเมนต์อ่า
อ่า
จ็อบคีนนะ
ไปแล้วตอนเนี้ยไปแล้วไปแล้วจอร์คีแล้วตอนเนี้ย
ให้ไลฟ์คนเดียวแล้วเงียบพอไลฟ์คู่อะนะ
มัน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 
พูดเป็นต่อยหอย
เป็น step ไงพี่ อันนี้
ไปเข้าห้องน้ำ
กี่นาที
ฝากผลงาน
ก้าวเท้าลงเรือ
<laughs> เดี๋ยวให้พี่ฝากผลงานหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปแล้ว นะครับผม
โอเคครับ ก็อ่า อีกรอบนึงนะครับ ผมฝากด้วยนะครับ เรื่อง Love by Chance สอง นะครับผมก็รับบทเป็นคีนนะครับ จะเข้าไปอยู่ในวงของตั้มนะครับผมจะไปเป็นนักร้องนะ singer นะครับ อ่ะเดี๋ยวจำ
ไม่ได้มาตัวด้วยครับก็ผมไม่มีอะไรนะครับผมฝากไปแล้วเรียบร้อย